Don't lose. Don't lose your way.
เห กุ๊กกุ๊กเจอนี่หน่อยฮะชึบ ตะดึงคำอวยพรมรกตใช้พลังงานมังกรหยกสามชั้นกับเป้าหมาย เพิ่มความเสียหายในการโจมตีสามครั้งถัดไป ชึบ เฮือกุ๊กกุ๊ก เหจริงๆด้วยมันแทงทะลุแล้ว ดาบทำลายเลือดซึ่งเดิมทีไม่สามารถเจาะทะลุแมงมุมเกราะสีเงินได้ แต่ในตอนนี้มันสามารถเจาะทะลุบอสได้อย่างง่ายดายเลยงั้นเหรอ ด้วยคำอวยพรมรกตนี่ไม่เพียงแต่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของฉันเพียงเท่านั้น แต่ยังเพิ่มคุณสมบัติของมังกรอีกด้วยงั้นเหรอเนี่ยหยา เหสุดยอดไปเลยแฮะเสี่ยวเฟย เธอได้รับรูปแบบใหม่และทักษะใหม่ในเลเวลห้างั้นเหรอเนี่ย เหดีจริงๆ จากการโจมตีของเจียงหญิงเมื่อคู่นี้ เห็นได้ชัดเลยว่าพลังงานของมังกรเพิ่มคุณสมบัติของเสี่ยวเฟยในการโจมตี ดังนั้นถ้าฉันนำมันไปใช้กับเสี่ยวเย่แล้วก็ กุ๊กกุ๊กพูดอะไรมากกันวะ เจอนี่หน่อย ถุยตะดึงพ่นพิษพ่นพิษออกไปเป้าหมายที่อยู่ในระยะจะสะสมพิษอย่างต่อเนื่อง พิษแต่ละชั้นจะลด เอช พี สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ เสี่ยวเฟย ชึบ ใช้คำอวยพรมรกตให้กับเสี่ยวเย่ นี่แน่ เอ้ย ตะดึงคำอวยพรมรกตใช้พลังงานมังกรหยกสามชั้นกับเป้าหมาย เพิ่มความเสียหายของการโจมตีสามครั้งถัดไป ย่า กุ๊กกุ๊กเข้ามาดิ ตะดึงเผาไหม้ทุกสิ่ง มังกรทำลายล้างกระพือปีกรวบรวมพายุทอร์นาโดไฟทั้งหมดเพื่อสร้างการโจมตีที่รุนแรง เหเปลวไฟนี่ของเสี่ยวเย่ในตอนนี้ เมื่อมีคุณสมบัติเพิ่มของเสี่ยวเฟยไปแล้ว การโจมตีนี่มันมีมากกว่า หนึ่งหมื่น แต้มอย่างแน่นอน เฮือกูกูกูตาย เจียงหญิง เสี่ยวเฟย เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งสุดท้าย ชึบ เฮือกุ๊กกุ๊ก ตะดึงเขี้ยวมังกรโจมตี เพิ่มประสิทธิภาพสัญญาเลือด พลังงานของมังกรปลดปล่อยการโจมตีอันทรงพลังด้วยในอาวุธปัจจุบัน ตะดึงคำอวยพรมรกตใช้พลังงานมังกรหยกสามชั้นกับเป้าหมาย เพิ่มความเสียหายในการโจมตีสามครั้งถัดไป เฮือตายแล้ว ตึ้งมังกรดำ level up เป็นเลเวลสิบแปดตึ้งมังกรหยก level up เป็นเลเวลหกตึ้งลู่ฝาน level up เป็นเลเวลยี่สิบสามตึ้งมังกรหยก level up เป็นเลเวลเจ็ด ลู่ฝานนายได้คะแนนเท่าไหร่ในการสอบครั้งใหญ่งั้นเหรอ เอิมก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านนะ เฮ้พลังของนายไม่ควรมีเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม ล้านคะแนนสิ เออ ฉันเองก็ไม่สามารถบอกได้หรอกนะ แต่ขีดจำกัดสูงสุดสำหรับความยากระดับฝันร้ายคือ หนึ่งจุดสาม ล้านคะแนนนะ เฮ้ย ฉินชิว เต่าเสี่ยวเมา พวกเธอพาคุณป้ามาที่นี่ได้เลย ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ยึบแฮ ในแง่ของคะแนนแล้ว ฉันได้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของลู่ฝานเท่านั้น แต่ในแง่ของความแข็งแกร่ง มีช่องว่างระหว่างเขาและฉันมากเกินไป ซึ่งไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ ด้วย buff อาหารของคุณป้า การเคลียร์ป่าแมงมุมพิษ ไม่เพียงแต่จะเพิ่มเลเวลให้กับทุกคนเท่านั้น แต่ยังมอบวัสดุและรางวัลอีกด้วยเด้อ ว้าว อุปกรณ์นี่ดูดีสำหรับฉันเลยนี่ งั้นฉันไม่อายแล้วนะ โอ้โอ้ เอาไปเถอะ ถึงยังไงเธอเองก็น่าไม่อายอยู่แล้วละ นี่ บางทีเธออาจจะต้องการทีมจริงๆ หรือไม่ทุกคนเองก็อาจจะทำให้เธอคุ้นเคยกับครั้งแรกที่เจียงหญิงตกลงเข้าร่วมทีมตามข้อกำหนดก็เป็นได้ เฮ้นี่เยี่ยมไปเลยนะ เรามาแลกเบอร์กันไหม เออ ฉันไม่ได้ใช้มือถือนะ เหอ ก่อนที่เราจะไปยังดินแดนลับครั้งถัดไป เราจะไปที่บ้านของเธอและเรียกเธอออกมาละกันนะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการก่อตั้งทีมตามข้อกำหนด เอาล่ะ ทุกคนกินให้หมดเลยนะ จานนี้นะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง เฮ้ นี่พวกเธออยู่ร่วมกับโรคจิตนี่จริงๆงั้นเหรอ เอ้ย ฉันก็บอกไปแล้วไงว่ามันเป็นความเข้าใจผิดกันนะ ณ คืนนั้นคุณป้าทำให้ต่อมรับรสของทุกคนนั้นหลงไหลในอาหารของเธอ หยาอิ่มเฮ้อขอพี่ และในวันต่อมาก็ค่อยๆคุ้นเคยกับชีวิตในสถาบันมังกร และไปที่ป่าแมงมุมพิษเป็นครั้งคราวเพื่อเพิ่มเลเวล ตึงมังกรหยก level up เป็นเลเวลสิบสองตึงมังกรหยก level up เป็นเลเวลสิบสามตึงลู่ฟาน level up เป็นเลเวลยี่สิบสี่ ศึกษาทฤษฎีการต่อสู้ทุกวัน เต่าเสี่ยวเมาตอบคำถามนี่มาซะ อ่าหนูลืมไปแล้วนะ จนกระทั่ง กว่าครึ่งเดือนต่อมาสองวันก่อนการประเมินน้องใหม่เฮ้อพวกมึงฆ่ากูมากี่รอบกันแล้วเนี่ยกิกี้ไม่ใช่ดิกุ๊กกุ๊ก ตึงมังกรหยก level up เป็นเลเวลสิบสี่ตึงมังกรดำ level up เป็นเลเวลสิบเก้าตึงลู่ฟาน level up เป็นเลเวลยี่สิบห้าเฮ้มันจบแล้วเสี่ยวเมารีบมาเปิดหีบเร็วสิ เอาละฉันมาแล้วตึงเต่าเสี่ยวเมาคลาสการต่อสู้เลเวลยี่สิบสองนักดาบตึงฉินชิวคลาสการต่อสู้ลับเลเวลยี่สิบสองนักเวทแสงศักดิ์สิทธิ์ตึงฮันเจียคลาสสายชีวิตลับเลเวลสิบแปดเชฟผู้มีเสน่ห์ เฮ้อ เดิมทีฉันวางแผนไว้ว่าจะให้เสี่ยวเย่ไปถึงเลเวล ยี่สิบ และก็เสี่ยวเฟยไปถึงเลเวล สิบห้า ก่อนการประเมินน้องใหม่ แต่ดูเหมือนว่าแผนมันจะล่มไปแล้วนะ เออ ทุกอย่างเองก็เป็นไปได้ด้วยดีนะ ในส่วนของฉัน ดาบน้ำแข็งในตอนนี้ก็อยู่เลเวลเดียวกับฉันแล้ว ตึดึง ดาบน้ำแข็ง level up เป็นเลเวล ยี่สิบสี่ ตึดึง เจียงหญิง คลาสการต่อสู้ลับ เลเวล ยี่สิบสี่ ปรมาจารย์ดาบ ว้าวว้าวในที่สุดมันก็ออกมาแล้ว นี่เลย เป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ในที่สุดฉันเองก็รวบรวมมันมาครบ ชุดแมงมุมพิษสำหรับนักดาบ เฮ้เยี่ยมไปเลยนะ ตอนนี้เธอเองก็สามารถปรับปรุงอันดับของเธอได้แล้วในการประเมินน้องใหม่นะ ตึดึง ชุดแมงมุมพิษ ความต้องการของเลเวล ยี่สิบ ความต้องการของอาชีพ นักรบ นักดาบ set effect สองทับสี่ การโจมตีที่มีโอกาสยิงใยแมงมุมสีดำ เป้าหมายที่ถูกสัมผัส โดยใยจะถูกผูกไว้เป็นเวลา หกสิบ วินาที set effect สี่ทับสี่ เป้าหมายที่ถูกผูกไว้จะถูกพิษ และเสีย เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้า วินาที เฮ้ วันนี้เรากลับบ้านกันเถอะ ถึงมันจะยังเช้าอยู่ งั้นฉันจะเตรียมอาหารเย็นไว้ละกันนะ อ่า ใช่แล้วละ ในตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องเข้าอาณาจักรลับนี่อีกต่อไปแล้วละ อ่า ใช่จริงด้วย พรุ่งนี้จะมีกิจกรรมการประเมินน้องใหม่ พักผ่อนให้เต็มที่และเตรียมตัวให้พร้อมกันดีกว่า ฉันเห็นด้วย ลู่ฝาน เธอมากับฉันสักครู่หน่อยได้หรือเปล่า เฮ้ ครูกู่งั้นเหรอ เออ จริงๆแล้วไม่ใช่ฉันหรอกนะที่มองหานายอยู่ แต่เป็นรองอาจารย์ใหญ่เจ้าต่างหาก เขามีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญจะบอกนายนะ หา บางสิ่งบางอย่างที่สำคัญก่อนการประเมินน้องใหม่เนี่ยนะ